Isuzu D-Max รุ่นใหม่ของโลก หรูหราสุดด้วยดีไซน์ใหม่หมด ล้ำหน้าสุดด้วยเทคโนโลยีเหนือชั้น คุ้มค่าสุดด้วยความประหยัดน้ำมันใหม่ ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร Isuzu D-Max Super Common Rail รุ่นใหม่ของโลก จาก Isuzu ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษสุดถึง สามสิบ กันยายนนี้
Elle est vraiment spéciale.
อานุภาพผิวเปล่งปลั่งจากลักซ์ใหม่ สู่ประสบการณ์ช้อปปิ้งพิเศษสุด ดุจเจ้าหญิง มูลค่ากว่า สอง ล้านบาท The Lux Princess เพียงส่งฉลาก Lux ใหม่พร้อมชื่อที่อยู่
เจ้าหญิงลักซ์คนใหม่อาจเป็นคุณ
สอบถามโทร หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เรียก Lux Princess วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
แกงจืดก็อร่อยแล้ว แต่จานผัดขาดอะไรนะ
ขาดคู่ความอร่อยนะสิ
เก่งซุปต้องคนอก้อน เก่งผัดต้องคนอผง คู่สุดคุ้มแค่ เจ็ด บาทถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้
อยากอยู่อย่างนี้ตลอดไป ดีนะ ที่คลินิกเคลียร์ช่วยขจัดรังแคและความกังวลให้หมดไป อืม เธอช่างรู้ใจเราจริงๆ คลินิกเคลียร์หมดห่วงเรื่องรังแคใกล้อย่างมั่นใจ
เวทีนี้สู้อย่างคนมีไฟ ITV Young Reporter สองพันหก ฝ่าฟันเข้ารอบด้วยมันสมองทั้ง สามสิบสอง ทีม จากนี้พวกเขาจะพิสูจน์ฝีมืออีกครั้ง ด้วยไอเดียสกู๊ปที่สร้างสรรค์ ผลงานสกู๊ปวัยรุ่นกับบุหรี่ของทีมใดจะเป็น สาม ทีมสุดท้าย ที่คว้าทุนการศึกษาและฝึกงานกับทีมข่าว ITV ติดตามและเป็นกำลังใจให้คนมีไฟสู่การเป็นนักข่าวและผู้ประกาศมืออาชีพ ประกาศผลวันที่ ห้า ตุลาคมนี้ ITV Young Reporter สองพันหก
พี่พี่ ที่นี่ได้สองอย่างค่ะ
แจ้งสองอย่างมีที่ไหนแล้วน้อง
ก็ที่นี่ไงคะ
ครับ ที่เชสเตอร์กริลไก่เราหมักน้ำผลไม้จนได้อย่างแรกไก่สูตรต้นตำรับหอมนุ่ม ย่างสุกถึงเนื้อใน อย่างที่สองไก่สูตรเผ็ดร้อนแรงแซ่บจัดสำหรับคนใจถึง ได้อร่อยทั้งสองอย่าง ไก่ย่างสองสูตรจากเชสเตอร์กริล
ไม่อยากซ่อมบ้าน เลือกปูนเสือสูตรใหม่ ที่พัฒนาโมเลกุลให้มีพลังยึดเกาะเพิ่มมากขึ้น บ้านคุณจึงแกร่งทนไม่แตกร้าว ปูนเสือสูตรใหม่เพิ่มพลังยึดเกาะ
ไฟ พร้อม กล้อง พร้อม นางแบบ นางแบบ ไม่พร้อม
หมดห่วงเรื่องหนังศีรษะแห้งคันและรังแคใช้คลินิกเคลียร์วันนี้ ราคาพิเศษเพียง ยี่สิบห้า บาทถึง หก ตุลาคมนี้
Action
เออเชือกหลุดต้องหัดผูกเองซะแล้ว
เวลาเด็กๆ จดจ่อกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ก็มักจะได้คราบเลอะติดมากับคอปก ข้อมือ กระเป๋า และจุดเลอะท้าเซียนทั้ง สิบ จุด
ใหม่ รวม สาม พลังซักใน Breeze Excel ขจัดคราบปราบจุดเลอะท้าเซียน สิบ จุด สะอาดง่ายได้เต็ม สิบ Breeze Excel
Elle est vraiment spéciale.
มาก้าวสู่โลกใหม่ของชีวิตดั่งเจ้าหญิง ด้วยอานุภาพผิวเปล่งปลั่งจากลักซ์ใหม่
ร้อนก็ใส่หมวก ฝนตกก็กางร่ม หนาวก็ใส่เสื้อ เมื่อเป็นหวัด ทิฟฟี่ ทิฟฟี่บรรเทาหวัดน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Elle est vraiment spéciale.
อานุภาพผิวเปล่งปลั่งจากลักซ์ใหม่ สู่ประสบการณ์ช้อปปิ้งพิเศษสุด ดุจเจ้าหญิง มูลค่ากว่า สอง ล้านบาท The Lux Princess เพียงส่งฉลาก Lux ใหม่พร้อมชื่อที่อยู่
เจ้าหญิงลักซ์คนใหม่อาจเป็นคุณ
สอบถามโทร หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เรียก Lux Princess วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
เฮ้ยไปเกิดบ้านนั้นดีกว่า หลังคาแววับแมทธิวชอบ
ใหม่กระเบื้องสีโอรานรุ่นซุปเปอร์หนาเมทัลลิกบ้านสวยขึ้นแกร่งขึ้น
แล้วไม่บอกซุปเปอร์หนาต้องโอลานโอ๊ยสุดจะหนาฝากไว้ก่อนนะโอลาน
บทพิสูจน์สุขภาพผม จะกี่รอยขูด มัด รัด เกล้า ผมก็ยังเงาสวย ไร้รอยกังวลซันซิลไบโอเมจิคอลใหม่ ประกายมหัศจรรย์ของสุขภาพผม
แสบตาใช่ไหม ตาร้อนแล้วสิ ไม่ต้องอิจฉาตาร้อน แล้วมาเป็นครอบครัวคังเซนเคนโกสิครับ คุณเองก็มีชีวิตที่ดีแบบนี้ได้ คังเซนเคนโก บริษัทขายตรงสัญชาติไทย
วัสลีน Total Moisture ผสมโปรตีนจากถั่วเหลืองและสารสกัดจากโอ๊ตและวิตามินอ ี วัสลีนใหม่
ฝึกให้ลูกทำเอง ยิ่งทำยิ่งเรียนรู้ ไฮ คิว วัน Plus เชื่อว่าลูกเรียนรู้ได้ดีแค่ไหนอยู่ที่แม่เลี้ยงดู
อยู่บ้านเปิดสมุดหน้าเหลือง นอกบ้านโทรหนึ่งหนึ่งแปดแปด แค่เนี้ยจบไม่มีแล้ว
จากผู้สร้าง Finding Nemo และ The Incredible นี่คือการรวมตัวของเหล่ารถสุดแสบที่ซิ่งและซ่าในภาพยนตร์แอนิเมชัน high speed เรื่องล่าสุด ที่พร้อมฉุดทุกความเร้าใจ Cars สี่ล้อซิ่งซ่าท้าโลก ห้า ตุลาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์
ฉันไม่ได้โดดเด่นขนาดดาราฮอลลีวูด ไม่ได้เสียงดีเหมือนนักร้องซุปเปอร์สตาร์ หรือว่าเป็นซุปเปอร์โมเดล แต่เพราะเป็นเดียที่มั่นใจ ถึงทำได้อย่างที่ฝัน
ใหม่ Calcimex Beautiva ผสมคอลลาเจนและอะโลเวรา
เริ่มต้นดูแลตั้งแต่วันนี้ ใช้แววมั่นใจอะไรก็เป็นไปได้
ใหม่ Calcimex Beautiva
เดินเข้าไปอีกพี่คิดอะไรอีกด้านหน้าเลยพี่คิดอีกคิดไหนคิดไหนเลยพี่คิดอีก
เวลาจะทำอะไรเนี่ย ก็คิดซะหน่อย คิดดิ คิดหมากฝรั่งคิดคิดคิดปะเคี้ยวปะ
ชีเน่ตลับเหลี่ยมเนียนสวย ชีเน่ตลับกลมบางใส ไม่ว่าตลับไหนก็ควบคุมความมัน แปด ชั่วโมง พิเศษซื้อชีเน่ Oil Free ทุกรุ่นแถมฟรี ชีเน่จูจุ๊บถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
ตบทีเดียวอยู่
พบสีสันชีวิตใหม่ๆ ที่ Central World
คุณเป็นคนหนึ่งใช่ไหม ที่ยังหลับไม่สนิทเพราะปัญหาซึมเปื้อนตอนกลางคืน ลองโซฟีหลับสนิทตลอดคืนใหม่ ที่จะทำให้คุณหลับได้สนิทเพราะเพิ่มแนวนูนกระชับถึงด้านหลัง จึงแนบสนิทไม่มีช่องว่างตลอดแนว แม้ขยับตัวก็ไม่ซึมเปื้อนด้านหลัง จึงหลับสนิทได้ลึกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน โซฟีหลับสนิทตลอดคืนใหม่
นี่ฉายาขาวไฮโซของเธอได้มาได้ไง ไปแช่น้ำนมมาแน่ๆเลย
หรือว่าใช้โคลนพอกผิว
ไม่ต้องลงทุนขนาดนั้น นี่ไงซิตราใหม่ซองห้าบาท
ใครๆก็รับตำแหน่งขาวไฮโซได้ ซิตราใหม่ ห้า บาท
เร็วๆเข้าชาวบ้านรออยู่
ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ถ้าใจพร้อม กายพร้อม ใจพร้อม เราทำได้ ดื่มไวตามิลทุกวัน
ใหม่ Breeze Color Style มีสารสกัดจากผิวส้ม ช่วยให้ผ้าสี สะอาดไร้คราบ ดูแลรูปทรง สัมผัสเนียนเรียบ ผ้าหอมสดชื่น สีสันสดใส ดูแลผ้าสีครบ ห้า ประการ Breeze Color Style
ขับลม ลดแก๊ส อึดอัดแน่นท้อง ดีออกไซด์ดีออกไซด์รสมิ้นท์ปราศจากน้ำตาล มีตัวยาไซเมติโคน ขับลม ลดแก๊ส ดีออกไซด์
ที่ตรงนี้จะมีความหมายมากมายกว่าคำว่ารัก
ดูแลที่พิเศษของเธอไว้ ด้วย Nivea Deo Whitening for Men ใหม่ วงแขนดูขาวในแบบผู้ชาย
ตรงนี้จะพร้อมเพื่อเธอตลอด
Nivea Deo Whitening for Men
Are you ready?
มาวันนี้สนุกมากครับ ชอบมิสเตอร์ดีนรสิงห์
ได้เจอดาราหลาย ๆ คนเลยค่ะ
ดีใจที่ได้ประสบการณ์ใหม่ ๆ และรู้จักเพื่อนใหม่
ITV เปิดโอกาสให้เด็กๆ ก็จะได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นอีกเยอะ
ตื่นเต้นแทนลูกๆ หลานๆ ที่มาด้วยวันนี้พากันมาทั้งครอบครัวนะคะ
มีอะไรมากมายมีเกมเล่นเยอะแยะ
ตื่นเต้นด้วยค่ะว่าจะได้มาดูนรสิงห์ตัวจริง
สนุกมากครับผม น้องๆ น่ารักทุกคนเลย
หนูอยากให้เพื่อนๆมาด้วยค่ะ อยากให้จัดแบบนี้ทุกปีเลยค่ะ บ๊ายบาย
แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะจัดการสิ่งที่ฝันไว้ ชีวิตจัดการได้มากขึ้น ด้วยบัตรสินเชื่อ ยู เม Plus ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์เดือนแรกสมัครภายใน สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
Maximus Maximus เสน่ห์แท้ๆของผู้ชาย Maximus
รับมือปัญหาผิวมันทั้ง ห้า ประการในหนึ่งเดียว Pond's Oil Solution Facial Scrub ใหม่ สวยใสหมดห่วงเรื่องความมัน
ฮัลโหล ฮัลโหล เห็นไหมมันเป็นภาษา
กลิ่นปากไม่ใช่เรื่องตลก ใช้ซอสเข้มแต่ดี
เป้าหมาย เฉพาะที่ผมขาวของคุณ ด้วย Just for Men เพียง ห้า นาทีผมขาวหายไป เปลี่ยนสีผมเป็นธรรมชาติ
โดนจนได้
Just for Men คืนบุคลิกหนุ่มให้คุณ
น้ำกัดเท้า กลาก เชื้อราในร่มผ้า เกลื่อน ใช้คาเนสเทนที่มีตัวยาโครไทมาโซลโรคผิวหนังจากเชื้อรารักษาด้วยคาเนสเทนครับ
โอ้ว้าว จินตนาการกินได้ด้วย Best Food Squeezy ใหม่ สนุกได้อร่อยด้วย
เต็มที่แบบผู้ชาย เจอแดดเต็มๆ จนหน้าคล้ำเสีย
ใหม่ Nivea for Men White Repair ช่วยฟื้นฟูผิวคล้ำเสีย ให้ดูขาว ห้า ประการ ใหม่ Nivea for Men White Repair
มา เย้
เพราะคุณอาจสร้างตำนานอันยิ่งใหญ่ เพราะคุณอาจเป็นทุกความหวังของคนไทยทั้งชาติ เพราะคุณอาจเป็นก้าวสำคัญสู่เวทีโลก และทุกก้าวสู่ความสำเร็จ เราพร้อมที่จะสนับสนุนคุณ
กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ พร้อมที่จะส่งเสริมทุกคนสู่ความเป็นเลิศ มาเล่นกีฬากันนะคะ
กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
ติดตามชมนรสิงห์เป็นรายการต่อไปค่ะ
นี่คือพี่ต้น เขาขาขาดตั้งแต่สองขวบ พ่อและแม่ของเราตายตั้งแต่เรายังเด็ก ทุกวันนี้พี่เขาทำงานทุกอย่าง เก็บเงินทุกบาทก็เพื่ออนาคตของหนู
กำลังใจที่มีให้กันในครอบครัวคือพลังที่ยิ่งใหญ่ สารรักโครงการสนับสนุนสถาบันครอบครัวจาก เอ ไอ เอส
หนูรักพี่หนูมากค่ะ
สมาธิดีทำให้เด็กเรียนรู้ได้ดี
เหลืองผสมน้ำเงินเป็นเขียวไงจ๊ะ
เอนฟาโกร ดี เอช อาร์ เอ สูตรใหม่มีโคลีน สูตรผสมน้ำมันสกัดจากสาหร่ายเซลล์เดียวและใยอาหาร เพราะการเริ่มต้นที่ดีเริ่มที่วันนี้
ชมพูเหมือนกัน แต่หอมต่างกัน คอมฟอร์ตชมพูสูตรใหม่กลิ่นดอกไม้หอมยามเช้า หอมยิ่งขึ้น พบคอมฟอร์ตสี่ถุงในราคาพิเศษถึง หก ตุลาคมนี้
See me the blue sky. See me the sunshine. See me the smile. See me the world on your mind.
Fortuner.
แกงจืดก็อร่อยแล้ว แต่จานผัดขาดอะไรนะ
ขาดคู่ความอร่อยนะสิ
เก่งซุปต้องคนอก้อน เก่งผัดต้องคนอผง คู่สุดคุ้มแค่ เจ็ด บาทถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้
ใหม่ ยาสีฟันชนิดแรกจากใกล้ชิดมิลค์แคลเซียม ที่มี hydrolyzed milk protein ให้แคลเซียมช่วยให้ฟันแข็งแรงขึ้น และผสมน้ำยาบ้วนปากให้ลมหายใจหอมสดชื่น ฟันแข็งแรงมั่นใจยิ่งขึ้น
พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือ สูตรร้อน มีส่วนผสมของพริก ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตบรรเทาการปวดกล้ามเนื้อ ติดนานขึ้นด้วยแผ่นติดยึดยืดหยุ่นได้ ระบายอากาศไม่อับชื้น ลอกออกสะดวก พลาสเตอร์บรรเทาปวดตราเสือ เป็นไฮโดรเจลพลาสเตอร์
ผู้หญิงห้าแสนคนได้ปล่อยผมสวยขึ้นกว่าธรรมดาไปแล้ว แล้วคุณล่ะ ลอง Dove Delicate Care สูตรใหม่หรือยัง
คิดถูกจริง ๆ ค่ะที่ลองใช้ Garnier Light Cream ใสแบบเนี้ยแทบจะไม่ต้องแต่งหน้าเลยนะคะ จะบอกเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ ว่ามาลองใช้ Garnier Light Cream ดูสิคะ ดูขาวเป็นธรรมชาติแบบเนี้ยชอบมากเลยค่ะ
อยากให้ภาพของคุณเป็นข่าว อยากให้ภาพของคุณฮือฮา อยากให้ภาพของคุณมีค่า ส่ง เอ็ม เอ็ม เอส ภาพนิ่ง หรือวิดีโอคลิปของคุณมาที่หมายเลข เก้าเก้าศูนย์เจ็ดเจ็ด ภาพใดออกอากาศ รับไปเลย โทรศัพท์มือถือ iMobile หกศูนย์เก้า กล้องคมชัด สอง ล้านพิกเซลจำนวน สาม เครื่องต่อสัปดาห์ ติดตามภาพเป็นข่าวทุกวันอาทิตย์ท้ายรายการข่าวค่ำสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม เอส ส่งภาพพร้อมเสียงบริการดีๆจาก เอ ไอ เอส Mobile Life